สวัสดีค่ะ Thai Akari Terebi のジーンです。今日は日本滞在の友人に長く日本に住んでいてもどうしても気になるタイと日本の違いについて聞きたいです。วันนี้อยากถามเพื่อนคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นมานานเกี่ยวกับเรื่องในญี่ปุ่นที่ยังไม่ชินどんなことになるか一緒に聞きましょう。จะเป็นเรื่องยังไงไปฟังกันนะคะ
こんにちは。ニンです。今、日本ろくねんめです。
長く日本に住んでいてもどうしても気になる日本のことは？อยู่ญี่ปุ่นมานานแค่ไหนแต่ก็มีเรื่องที่ไม่ชินอยู่คือ
ร้านอาหารปิดเร็ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร พวกอิซากายะอะไรแบบเนี้ยก็คือ last order เร็วมาก
タイの店と比較すると日本の店はすっと早く閉まります。ถ้าเทียบกับที่ไทยที่ญี่ปุ่นร้านอาหารปิดเร็วมาก。例えばタイのレストランやスーパーは午後じゅういちじ頃に閉まりますが、日本では午後はちじ以上になると飲食店を見つけるのは難しくなります。ถ้าเป็นที่ไทยห้าทุ่มซูเปอร์หรือร้านอาหารก็เปิดอยู่ แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นหลังสองทุ่มก็เริ่มหาร้านยาก。タイだとじゅういちじ以降でも賑やかで多くの飲食店が開いてます。ที่ไทยหลังสามทุ่มก็ยังคึกคักและมีร้านอาหารเปิดเยอะอยู่
ข้อที่สองก็น่าจะเป็น เอ่อพี่สาวญี่ปุ่นคือจะต้องสวยตลอดเวลา
ほぼすべての日本の女性が外出時にメイクをしており、化粧してない顔を見ることはほとんどありません。ผู้หญิงญี่ปุ่นสาวๆแทบทุกคนแต่งหน้าตอนออกบ้านกันเยอะมาก แทบจะไม่เห็นคนที่ไม่แต่งหน้าเลย。そして何時に起きても仕事に行く前にメイクする習慣があり、タイの女性は日本の女性がどれだけ早く起きてメイクやおしゃれをするのが不思議に思うことがよくあります。ทำให้บางครั้งคนไทยแอบคิดว่าสาวญี่ปุ่นต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงกันนะ เพื่อมาแต่งหน้าและออกบ้านในตอนเช้า。日本人の友達になぜ毎日メイクするのと尋ねると、仕事に行くときに化粧しないと良くないから清潔感がないし、礼儀正しさに欠けると答えられました。เคยถามเพื่อนผู้หญิงญี่ปุ่นว่าทำไมต้องแต่งหน้าทุกวันหรอ เพื่อนคนนั้นบอกว่าถ้าไม่แต่งหน้าไปทำงานจะไม่ดี ดูไม่สะอาดและไม่ค่อยถูกมารยาทในญี่ปุ่น。これに関してタイの女性とかなり違う傾向があり、多くのタイの若い女性は朝早く起きると言ってもメイクをしないで外出し、メイクしないことは普通です。เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้คิดว่ายังรู้สึกแปลกใจและรู้สึกต่างจากที่ไทย เพราะสำหรับคนไทยถ้าเช้ามากๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าออกไปเสมอ最後まで見ていただきありがとうございます。皆さんはどう思いますか？またコメントで教えてください。ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ คิดยังไงกันบ้างบอกในคอมเมนต์หน่อยนะคะ。